มันอยู่ตรงกึ่งกลางเอาไว้ครับ ทีนี้พอเจอต้นไม้ก็คอยเอามือเอาดัน
นะ
คนยุน
ว่ามันจริงๆ
ไม้มันใหญ่เกินไปอะความรู้สึก
จักหนึ่ง ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ
โอ้ย
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ไป
เดี๋ยวจะ
ออกไป
ไม่เอ้ยมีคนตามหลังมามีคนตาม
เอา balance เรือครับ balance เรือคอยเอาทิ่มไว้ครับคอยเอาทิ่มไว้ครับอย่าให้มันมาโดนครับใช่ครับ กวักน้ำไปกวักน้ำช่วยพ่อกวักไป
อันนี้ใช่ไหม
ทางนั้น
ต้อง
ทำไมในรูปอ่ะมันมีเหมือนกับข้างล่างมันจะมีนั้นตอนไปไอ้นั่นเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ กวักไป นี่พายเรือหรือกวักน้ำใส่เรือ <laughs> อยู่ตอน
ให้มัน very good job หน่อย
น้ำมันจะเจอไอ้ตัวเงินตัวทองเปล่าแถวๆเนี้ย
ตรงนี้นะ
ทำงานทำงาน วักซ้ายซ้ายวักซ้าย ขวาขวาขวา
เอ้ย
ขวา ขวา ช่วยกัน
ขับเร็วๆขับเร็ว
พ่อเอาตรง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  ซ้ายขวา ซ้าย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 มา
เอ้ย
ซ้ายเร็ว
เอ้ยเอ้ยมันไม่มัน
ก็รู้แล้วพ่อมีวิธีการ
นี่
อ่าน
เยอะ
เฮ้ย
เยอะ
ไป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  โอเค
ทำงานทำงาน ฝีพายคนหน้าทำงานด้วยครับฝีพายข้างคนหน้าครับ ทำงานด้วยครับ
โอ้ยตรงนี้จอแจมาก
เจ้าเจเจ้าเจเจ้าเจ
เจจอเจ
เจ้าเจเจ้าเจ เลยครับฝีพายข้างหน้าครับทำงานเลยครับ เจ้าเจเจ้าเจ นี่
เอออันนี้อะไรเนี่ยใส่ได้
จากนักท่องเที่ยวตอนนี้กลายเป็น
ผู้ประสบภัย ไล่ตีข้างหน้าเลยพ่อ
มาอีกแล้วมาป่าอีกแล้วช่วยติช่วยติซ้ายซ้าย
ครับได้แล้ว ถ้ายังไม่เป็น
ดูซ้ายสองทีขวาสองทีไปเรื่อยๆปืดปืดไปเรื่อยๆนั่นแหละทำเป็นอัตโนมัติ
หลังจากนี้ก็ทำการ
ไปเรื่อยๆอัตโนมัติไปเรื่อยๆซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆ
เข้าไป คนข้างหลังเป็นตัวกำลังใช่ไหม
คนกลางนี้เป็น
เป็นคนถ่ายคลิป
คนบอกทิศทางนะ โอ้ตรงนี้สวย ตะโกนพร้อมกันว่า
สว
วิวอะไรตะโกนพร้อมกันว่าวิว
ย วิวสวย
มีรังนกด้วยข้างบน นะรังนกเห็นไหม
เอ๊ะ เอาอีกแล้ว กิ่งไม้พวกนี้อีกแล้ว
เอ็นไป เอาขวาขวา
ว้า
อย่าให้โดนขวาเอออย่าให้เข้าขวา
นักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัย
ขวา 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 นี่ไปนู้นทางนู้นทางนู้นทางไหนจะขวาหรือจะซ้ายเนี่ยจะขวาหรือจะซ้ายขวาอีกแล้วซ้ายซ้ายไปขวา
ว้า
ขวาขวาเบี่ยงขวา กิ่งไม้
โอ้ยติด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 
ซ้ายซ้าย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมทะเล เอาอีกแล้ว วิวสวยนะ
ตะโกนพร้อมกันว่าวิว
วิวสวยคนละไอ้คน
คนตายนี่ยังไง
ส
ขวาขวา ขวา
เมื่อกี้เลี้ยวอย่างแรง
มาร้านกาแฟร้านเดิมแล้วพี่เขาบอกว่ายังไม่ทันเลยกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ขวาขวา
คนที่โดนน้ำเยอะสุดคือใคร
ฉันเนี่ยค่ะ ชุ่มฉ่ำค่ะซ้ายซ้ายเอาลบกิ่งไม้ซ้ายงัดซ้ายงัดซ้ายลบกิ่งไม้ งัดซ้ายงัดซ้ายโอเค
ขวา
ขวามานิดหน่อยขวานิดหน่อย ขวานิดหน่อย โอเคโอเค
เออ แม่ตัวเล็กตัวเล็กสุดใหญ่
อ่ะ
เลยใช้พิผ้าพิจารณาในการหลบ
เอาพิจารณาในกัน
มีอาหารมีเครื่องดื่ม
ซ้ายซ้ายช่วยเขาซ้ายช่วยเขา
โอ้ย
ไม่ใช่จะพาเรือไปทางนี้
ไหนกันครับ
ก็อยู่ที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมแว่นมันอย่างนี้นะ ก็เนี่ยแผ่นกล้องเลย ไม่รู้ว่าอยู่
อันนี้คลองอะไรครับพ่อเอาเรียกคลองอะไรครับ
เขาเรียกคลองไงพ่อ
ไม่รู้
อ้าว
ไม้ร่วงเกือบร่วง
ขวาขวา
ไม้เกือบร่วงอ่ะ
เอาคลองอะไรกันครับตอนนี้คลองอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นคลองอะไรสักอย่างนี่แหละ คลองแถวๆเนี่ย
บางกระเจ้าอะครับน่าจะบางกระเจ้าเนี่ยนะครับเรียกว่าบางกระเจ้า
ก็อยู่บางอะ เจ้าบางอาเจ้าอ่ะ
บางกระเจ้า
แต่ไม่รู้ว่าคลองไหน
วิวสันจะเป็นครับวิวสัน
นี่คือ เอาจริงอะอยากพาย
เอาขอซ้ายนิดนึงครับซ้าย อันนี้ก็มีเรือของชาวบ้านจอดอยู่ เอาไม้กระทุงเรือไปนี่ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ริมบ้านชาวบ้านใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือบ้าน
นี่เรากำลังขากลับแล้วเนาะ
ใช่
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ น้องครูคิดว่าจะมีเพื่อนไหมครับ
นี่อะไร
ตัวเงินตัวทอง
สปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทมาซิ่งตรงนี้ได้ไหมสปีดโบ๊ท
คอหัก ใช่ไหม
เรือโป๊ะ ตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะลอดซุ้ม ต้นปาล์มนะครับ
ต้นปาล์ม
พี่ภูรู้จัก
ปาล์มในต้นชา
เอาต้นจาก
ปาล์มมาอยู่ในน้ำเลย
อ้าวนี่ผมจะไปทราบนี่อันนี้เรียกต้นจากครับนี่ผู้ดูนี่มันจะมีลูกเนี่ยภูครับขวาครับขวา
นั่นน่ะลูกจาก แล้วก็ไปแกะเอาเนื้อข้างในไปทำ
เนี่ยเขาเรียกต้นจาก
ลูกชิดลูกชิด
อ๋อเหรออันนี้คือลูกชิดนะ
รู้จักไหมลูกชิด
รู้จักลูกชิด
เร่งความเร็วเร่งความเร็ว
แต่ไม่รู้ว่า
ชิดก็คือลูกจาก
แต่ก็คือไม่รู้ว่ามันออกมาจากเป็นแบบนี้นะ อ๋อมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวพอพายเรือเสร็จจะไปไหนต่อคนข้างหลัง ปั่นกลับบ้านไหม
จักรยานเหรอขโมยเหรอ ออกไปข้างหน้าเขาเห็นแล้วโทรเรียกนะ ตำรวจ
ผ่านเขาก็มองอยู่เมื่อกี้
นะ
โอ้โหตรงนี้แม่ว่าสวยอยู่เหมือนกันนะเงียบสงบ
เงียบสงบ
นี่สวยนะ อันนี้สามารถจะพักแขนเรือได้นะ แต่ว่ามันจะเลี้ยวเข้าข้างทาง
เออตรงนี้เริ่มสบายแล้วค่อยๆไปนะ
ค่อยๆ
หลับดีกว่าไหม น่าหลับไหม
สะพานครับ
สะพานนี้ก็สร้างด้วยขึ้นด้วยไม้นะแล้วก็ท่อ PVC
ก็เป็นทางข้ามเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ ก้มนิดนึงครับก้มนิด
นะ
หัวครับหัว
ก็มีอะไร
รอดนะครับ จังหวะนี้ครับ
ก็ได้พาเรือสูงสุด
อ๋อคลองแพครับ เมื่อกี้ตื่นเต้นไม่ได้อ่านชื่อคลองครับ
ใช่ คลองแพ
คลองแพครับ คลองแพ